จินกับเลต้องมาจังหวะเนี้ย ตึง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  มาเว้ยมา
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะพี่ผมนาย SOLAYE ONlY คนเดิมที่อยู่เกม Seven Knights ออนไลน์นะ ตอนนี้ผมจะมาทำการเปิดหาจิ๊กซอว์รอบที่ 2 กันเนื่องจากว่ามันเดิมเหตุผลเดิมเลยตัวละครไม่มีจะเก็บ ruby และไม่มีจะเก็บเวลเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนคลิปที่แล้วมาดูกัน ว่าจิ๊กซอว์ Seven Knights จิ๊กซอว์แรกผมไม่ยังเก็บไม่ครบเลยเว้ย ขัดอีก3ตัวเนี้ยขาดจินลีน่าเล อีกแค่3ตัว กูขอ3ตัวมาเราจะไปเริ่มกันที่การ ผสมอัศวินกันก่อนเลย มา รู้สึกว่าจะมีประมาณ8คู่นะ16ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปดูเลยคู่ที่1 let's go ตัวนี้ก็เป็นช่วงเลทด้วยนะเลทลินกับเทโอเนาะโอเคไหมไป ผสมเลยหัวกินบวกมังกร let's go เว้ย มาจิน เลลีน่า ถ้าคลิปนี้ยังไม่ได้นะ มาปนบวกกับมังกร เป็น ดีสิมันได้แล้ว มาแคตตี้บวกกับแคตตี้ไม่ใช่หรอกแคตตี้บวกกับลิกิได้มา already already โอ้ น้ำลายนี่ยืดเลย อ๋อเมื่อกี้มันเป็นการผสมขั้นสายพันธุ์ไงเมื่อกี้แคตตี้มัน ขึ้นขี่หลังโฮกินนี่ แม่งอะไรจะขนาดนั้นมา แคตตี้บวกคารินมา let's go ปัมปะดิดัมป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 ัม เริ่มหัวร้อนเริ่มหัวร้อน มา ตัวที่ไรไม่รู้ไม่ได้นับตอนนี้เริ่มหัวร้อน มา มามามา จิน อาลีบาบาเลยผมนี่อยากกินโรตีเลยเนี่ย ผมสงสัยมานานนะว่าทำไมคน ขายโรตีต้องเรียกว่าอาลีบาบา มันแปลว่าอะไรวะ มาฟูน่าบวกแคตตี้ ขอเหอะ3ตัวลีน่า อะไรอย่างเงี้ย เลอย่างเงี้ย น้ำตาจะไหล มาละ1ตัวมา ให้ในเนี้ยบวกทูพี จินกันเลยอีก2ตัวมันต้องได้อะวันเนี้ย มาแล้ว เอสปาด้าเฮ้ยแต่โอเคนะเอสปาด้ามีอเวก ว่าจะปั้น40อยู่ มา คนสุดท้ายโคโค่บวกแคตตี้ เป็น มา แบ็คโลด มัน40นานนะพี่โอเค ผสมไป ประมาณ8คู่เนาะถือว่าแบบโอเคเลยแจ่มมาจิ๊กซอว์เซเว่นไนท์ มา เดี๋ยวจินกันเลย โอเคมาต่อกันเลยมาเมื่อกี้แม่งมากำลังดีเดี๋ยวจินกันเลยจินกันเลยตึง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 มา let's go เปิดแพ็คผมจะเปิดทั้งหมด เปิดจนกว่าจะเจออะเอาเงี้ยอะ มันต้องเจอจังหวะเนี้ย let's go แพ็คแรกมาสมาร์ทรูบี้กด skip ไว้หรือคลิปยาว มา อันนี้คือมันจะเป็น3ใบสีทองขั้นต่ำนะเพราะว่าเกมเขาปรับใหม่แล้วว่า ถ้าเปิดแพ็กกาชา11ใบจะได้3ใบสีทองขั้นต่ำ อะไรเงี้ยโอเคมา ได้ไหม ไม่เชื่อ แพ็คแรกทำไมแพ็คที่2ตามมา ตึงตึงตึงโห4ใบว่ะ จินเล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  หมดคำบรรยาย มา มันต้องมาจินกันเลยอ่ะ โอ้โหซุนงอกโคงมาไงวะเนี่ย กูไม่เอา40แล้วเนี่ยโอเคเลยไงลิงมาก็40โอเคก็ยังดี จะเอาจินก็เอาเลยเอสจะได้36มาแพ็คที่เอาตัวละครเต็ม เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์ตัวละครแป๊บนะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเลยนะโอเคไหม โอเคมาไปเคลียร์ตัวละครมาละมาเรามาต่อกันแพ็คที่4กันเลย let's go แม่เมื่อกี้ลิงมาวะ rate นี่มัน rate เทโอกับ rate ลินเว้ย แต่ความจริงลินผมก็อยากได้นะครั้งนี้เข้าไอ้หน้าปุ๊บ เจอลิน30 32เงี้ยแม่ง skill ทีรูลงรูดี้กูตายหมด เฮ้ย มาไหม4แพ็คแล้วนะ มาเรามาเปิดแพ็คกันต่อเมื่อกี้ผมไปแอบเปิดกอง A มานะแต่ผมตัดไปเป็นคลิปย่อยอีกคลิปหนึ่งโอเคไหมผมจะแยกไปเลยซึ่งได้อะไรไปดูกันเองโอเค เรามาเปิดแพ็คกล่องที่ แพ็คที่5กันต่อโอเคไหมไป let's go จินกับเลโอ้ ตัดแป๊บ มาโอเคหลังจากตัดรอบที่2แม่งตัวละครเต็มอีกแล้ว มาต่อกันแพ็คที่5มั้ง น่าจะใช่ใช่ละเพราะว่าเมื่อกี้ผมมี 1,799 เหลือ799แสดงว่าผมเปิด4แล้ว4รอบโอเคไหม มาต่อกัน จินกับเลต้องมาจังหวะเนี้ย ตึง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  มาเว้ยมาครับมาตอนนี้เลมาละ เหลือจิน ตัวละครเต็มอีกแล้ว ตัดแป๊บ โอเคมาต่อกันที่ผมขอเปิดเป็นแพ็คสุดท้ายนะผมขอเก็บไว้250 รูบี้เนาะเผื่อเก็บไว้ใช้นู่นใช้นี่ใช้นั่นโอเคไหมปะ แพ็คสุดท้ายแพ็คที่6ดูดิจินมันจะมาไหม ตึงตึงดึงตึงตึงดึงตึง เอาบางก่อนผมไปเอาโทรศัพท์เพื่อนผมมาเล่นเว้ยแม่งเปิดแพ็คเดียวแม่งออก3ตัวอย่างเงี้ย ตัวจิ๊กซอว์กูโคตรเจ็บใจเลยกูเปิดแม่งจะเป็นหมื่นแล้วยังไม่ได้ Let's go มาโอ้โหเลมาอีกตัว2ตัวเลย โอเค ทีมานี่ก็มาจังเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็จะเหลือจินแค่ตัวเดียวเนาะ เหนื่อยจริงๆพี่จินครับ จังหวะนี้พี่ต้องมานะคลิปหน้า แม่งมันจะบุกกิจกรรมแล้วพี่ โอเคครับยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนะครับตามล่ากิจกรรมจิ๊กซอว์ Seven Knights กันได้ไวๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมแม่งเองยังไม่ได้เลย โอเคขอให้ทุกท่านโชคดีครับ See you again เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。